สบายดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Kornny Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องวันนี้คอนกับสภาพพี่น้องไปนั่งเรืออีกแล้วเนาะพาไปนั่งเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าค่าเรือสามสิบบาทนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคอนสิพาไปนั่งนะเพราะว่าเรือนี่นะเป็นเรือชมวิวเนาะพี่น้องเนาะนั่งชมวิวกรุงเทพชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะอ่ากำลังฮิตกันในตอนนี้เลยก็เต็มใน TikTok เลยเนาะเดี๋ยวมื้อนี้คอยกะสนกะทนกระแสบ่ไหวเนาะเพราะว่าคนมานั่งหลายนะแล้วแบบว่าวิวงามแฮงเนาะในในราคาแบบว่าหลักสามสิบบาท <laughs> เนาะข้อยก็สิพาพี่น้องไปนั่งชมวิวนำกันเบิ่งว่าสามสิบบาทนี่สิคุ้มบ่เนาะ <laughs> ที่เราเสียไปกับค่าเรือเนาะแต่ว่าเห็นอ่าในในเน็ตใน TikTok เนาะเขาจะถ่ายลงนะงามแฮงเนาะเดี๋ยวข้อยสิไปสัมผัสด้วยตัวเองเนาะว่ามันสิงามปานใดเนาะเดี๋ยวถ้าติดตามติดชมกันเนาะถ้าติดตามชมกันเบิ่งว่าสิงามแท้บ่เนาะแต่ว่าตอนนี้ท่าเรือก่อนเนาะประมาณอีกสิบห้านาทีเรือมาฮอด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าบรรยากาศสิงามปานใดเนาะตอนเย็นๆ อันนี้เป็นท่าเรือวัดอรุณเนาะที่ว่าเราสิขึ้นวัดอรุณนะข้อยน่ะสิไปลงอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะอ่าท่าเรือนี่เนาะพี่น้องเนาะอยู่วัดอรุณนี่คึกคักแรงเนาะนักท่องเที่ยวหลายหลายแล้วก็มีขายของหลายนำเนาะนี่ข้างหลังเรานี่อันนี้ก็สิเป็นวัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวแบบคึกคักแรงเนาะใส่ชุดไทยกันเต็มอยู่พี่น้องใส่ชุดไทยกันถ่ายรูปเดี๋ยวข้อยก็สิท่าเรือก่อนเนาะเพราะว่าเราก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วสามสิบบาทเนาะหนึ่งคนต่อสามสิบบาทเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศท่าเรือให้เบิ่งนะความคึกคักเนาะเบิ่งก็มีคนใส่ชุดไทยมาเนาะพี่น้องเนาะคนหลายแรงพี่น้องคึกคักแรงเดี๋ยวมาเบิ่งว่าคนน่ะตอนขึ้นเรือน่ะสิได้ถ่ายเห็นวิวบ่เนาะหรือว่าคนสิหลายเกินไปจนบ่มีบ่อนนั่งบ่เนาะเดี๋ยวท่าเรือกันก่อนเลยเดี๋ยวข้อยสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องทุกคนตอนนี้ก็เรือกำลังมาแล้วแล้วก็เป็นเวลาที่ว้าวุ่นที่สุดเลยคนหลายแฮงฉันมาทำอะไรที่นี่โอ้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 โดนเบียดโดนเบียดขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ถึงเวลาที่เราต้องขึ้นเรือแล้วแต่ว่าคนหลายแฮงนะบรรยากาศเป็นคนข้างหลังเราที่จะขึ้นเรือลำเดียวกับเราเบิ่งบรรยากาศพี่น้องท่าเรือโอ้มีปลาด้วยปลาหลายแฮงนี่เรือที่ว่าเราสินั่งคนคือหลายแท้คนคือหลายแท้มาลุ้นนำกันว่าเราสิได้ขึ้นข้างบนบ่ข้อยน่ะอยากนั่งอยู่ชั้นสองนะเพราะว่าสิได้เก็บภาพบรรยากาศอ่าเก็บวิวให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันหั้นนะโอ้ทุกคนมันเป็นเวลาที่แบบว่าเสียวแฮงสำหรับข้อย <laughs> ย้านตกลงน้ำ คนหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าคึกคักสุดๆเลยนะ ฉันจะได้ขึ้นข้างบนไหมนะ คนแบบหลายแฮงนะต่างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้องคนไทยก็มีเนาะแต่ว่าน้อย แต่ส่วนหลายอะสิเป็นนักท่องเที่ยวหลายกว่า เย้ ขอให้ได้ขึ้นข้างบน ทุกคนนี่คือเรือที่ว่าเราสิได้ขึ้นไปนั่งกัน เราจะได้ขึ้นแล้วตื่นเต้นสุดๆว้าว นี่ ตอนนี้ค่อยก็ได้ขึ้นมาบนเรือแล้วแล้วค่อยจะขึ้นไปชั้นสอง ตอนนี้แบบเป็นเวลาที่แบบว่าว้าวุ่นแฮงเนาะเพราะว่าคนทุกคนก็อยากขึ้นมาข้างบนหั้นนะ แล้วคนขึ้นหลายแฮง เย้ได้ขึ้นมาข้างบนแล้ว วัดอรุณ พี่น้องวัดอรุณ ข้างบนก็สิประมาณนี้เลย โอ้ยนักท่องเที่ยวหลายแฮงเบิ่งวิวพี่น้องวิวที่ว่าเราสิได้เห็นในมื้อนี้ แค่ขึ้นมาแป๊บเดียวก็คือได้เห็นวิวแบบว่าหลายแฮงแล้วนะเดี๋ยวข้อยสิถ่ายเก็บบรรยากาศตอนเรือแล่นออกไปเนาะว่าวิวอยู่กรุงเทพแล้วทุกคนสิให้จักคะแนนหั้นนะ
ไปสำเพ็ง เยาวราช ท่าดินแดง Ferry Alight
ทุกคนเมื่อเมื่อกี้นะคือเรือเรามันวิ่งล่อนอันสะพานพุทธแล้วก็สะพานพระปกเกล้าเนาะ ที่สุดเลยวิวคือแบบงามสุดๆเลยนะต้องมาสัมผัสกันนะพี่เนาะแล้วต่อไปก็จะได้เห็นวิวกรุงเทพแล้วเนาะเห็นวิวตึกงามๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะเดี๋ยวข้อยสิถ่ายให้เบิ่ง
ไป เรือรับส่งไอคอนสยาม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please.
ทุกคนในงบ สามสิบ บาทที่ของเราถือว่าคุ้มแฮงเนาะ Hello, sorry. โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดปลายทางแล้วเนาะที่เราจะลงก็คือไอคอนสยาม ที่อยู่ด้านนี้ของเราเอง งามแฮงพี่น้อง โอ้ ตอนนี้กำลังสิลงจากเรือเนาะแต่ว่าคนแบบแน่นแฮงหั้นนะ บรรยากาศคนหลายๆ โอ้โห ทุกคนนี่ไอคอนสยาม นั่งเรือ สามสิบ บาท คนหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อ้า เรามาลงแต่สถานีที่ว่าคนมันหลายๆทั้งนั้นเลย นี่ไอคอนสยาม คนหลายแฮงพี่น้อง ว้ามีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยเนาะ เบิ่งคน โอ้โห คนปานฝูงมดเลยเนาะ อันนี้บางคนก็ขึ้นเรือก็ขึ้นเนาะ คนแบบ นักท่องเที่ยวแบบหลายนะพี่น้อง คนมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะแออัด ยิ่งเข้ามาลงสถานีไอคอนสยามเนาะ ไอคอนสยามเป็น อันจุดศูนย์กลางการค้านี่เนาะมันก็คนหลายอะนะ ทุกคนตอนนี้คอนก็ฮอดแล้ว หลังจากที่คอนได้นั่งได้สัมผัสนั่งเรือ สามสิบ บาทเนาะ อันชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ชื่อว่าคุ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คึกคักแฮงนะ วิวงามแฮงเห็นวิวกรุงเทพว่า อันตามแม่น้ำเจ้าพระยานะงามแฮงพี่น้อง และอากาศเย็นๆตอนเย็นๆ คนหลายๆพี่น้องเอ้ย <laughs> คนแบบตื่นเต้นแฮงเนาะ นี่เนาะเรือที่ว่าลำเฮานั่งเมื่อกี้เนาะ เรืออันนี้เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็รับเอาคนไปสถานีต่อไปแล้วเนาะ พี่น้องฝั่งลาวเนาะสำหรับใครที่มาเที่ยวกรุงเทพเนาะเลยแบบอยากชมวิวตึกงามๆอันเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นวิวตึกเนาะแต่ว่างบหลัก สามสิบ บาท <laughs> งบหลัก สามสิบ บาท งบหน่อยเนาะงบหน่อยคือคอนแต่ว่าอยากมาเห็นวิวงามๆ คุ้มสุดๆเลย แล้วก็มาลงคอนนั่งจากอ่าท่าเรือ วัดอรุณเนาะมาลงอยู่ที่ไอคอนสยามพี่น้อง ตอนเย็นคนหลายแฮงเบิ่งคนข้างหลังคอน ไอคอนสยาม เดี๋ยวคอยกสิพายังอ่าลิ้นอยู่ข้างหน้านี้นิดนึงเนาะ ส่วนบรรยากาศนี่คนแบบหลายแฮง ไปเบิ่งคลิปล่องเรือคอนจบแล้วเนาะฝากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของคอนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คอนเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบาย